สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องผู้ติดตามนะครับ ทางช่องบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับพี่น้องครับอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพามาเบิงอ่าวัดเก่าวัดโบราณนะครับของอ่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปรับชมนะครับนี่นะครับเป็นเจดีย์เก่านะครับ ของวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้าไปรับชมพร้อมๆกันครับพี่น้องครับไปครับ ครับพี่น้องครับนี่เป็น เจดีย์นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับที่มีอายุเก่าแก่นะครับ ตั้งแต่สมัย พระนครศรีอยุธยานะครับพี่น้องครับ ตั้งแต่สมัยพระนครศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นพระอุโบสถ หลังเก่าก็ว่าได้นะครับที่ ถูกบูรณะ ปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินขึ้นไปชมบริเวณ เจดีย์นะครับ นักท่องเที่ยวก็มาหลายทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นทั้ง จีนนะครับพี่น้อง เป็นเจดีย์เก่าเป็นเมืองเก่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันนะครับ นะ การบูรณะ ซ่อมแซมก็มีอยู่นะครับ นะโดยกรมศิลปากรนะครับพี่น้องครับ ผู้ดูแลบริเวณนะครับนี่นะครับ มีหอดผู้ดูแลด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งข้างในพร้อมๆกันครับ นี่นะครับพี่น้องเป็นบริเวณภายในเจดีย์ แห่งนี้นะครับ นี่เป็นด้านล่างนะครับ ก็จะมีซาก อิฐเก่าเสาเก่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป ผมอาจจะไม่ได้พาขึ้นไปนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอยู่ข้างล่างนี่ก็จะเห็นอยู่มั้งพี่น้อง นะ นี่นะครับ ยังถือว่าสมบูรณ์นะครับ ยังถือว่าสมบูรณ์ดี โดย บริเวณนี้นะครับ นะผมขึ้นบ่ไหวดอกพี่น้อง สูงโพดมารอบก่อนนี่หอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปจัก หน่อยนะครับ ขึ้นไปตรง อ่าตรงฐานเจดีย์นะครับแล้วก็ย่าง ชมบริเวณนั้น
ของเธอไม่มีคนเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบริเวณโดยรอบนะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นไปตรงสะดือ นะครับของเจดีย์ มาก็จะมีบันไดนะครับ
มองไม่เห็น แต่เดินอ้อมไหมเดินอ้อมไปได้ไหม
โอ้เมียแย่แล้วครับพี่น้องครับ อ่านี่เป็นภาพมุมสูงนะครับ
ยังมันสูง
นักท่องเที่ยวก็หลาย นะครับเดี๋ยว ผมจะพาเดินรอบแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับพี่น้องครับ เป็นฐานเจดีย์เก่านะครับนะ ที่ยังหลงเหลือ ให้เราได้รับชมกันอยู่ หอบไปเลยพี่น้อง อ่า นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องเดินอ่าชมบริเวณโดยรอบนี่แหละ นะครับ ตอนนี้อยู่ข้างบน องค์พระ เจดีย์นะครับ องค์ใหญ่นะครับพี่น้องครับองค์ปฐมก็ว่าอะไรนะครับ ไปทางพุ่นกับจีวัดพระนั่นเชิงเลยครับพี่น้อง ไปครับ ยังถือว่า ยังคง ความสมบูรณ์ไว้อยู่นะครับ นี่ก็เป็น ฐานเจดีย์เก่านะครับ
So da oben?
ไปครับพี่น้องครับ ลงไปข้างล่างกัน บ่าวโต้งเริ่มสิบ่ไหวแล้ว บริเวณโดยรอบวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับพี่น้องครับ
Vielleicht ist es ja äh, immer nur pendelabhängig, also.
Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf,
ตอนนี้ผมได้มาแล้วครับพี่น้องก็เลยพาพี่น้องขึ้นมาชมนะครับสะดือของ เจดีย์นะครับ นี่ครับ บริเวณภายในสะดือนะครับของเจดีย์ชัยมงคลนะครับ ไปครับพี่น้องครับลงไปข้างล่างกัน พี่น้องครับเมื่อกี้ผมพาพี่น้องเดินขึ้นไปชมบริเวณข้างบนของเจดีย์ชัยมงคลนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องเดินรอบบริเวณ เจดีย์ชัยมงคลแห่งนี้นะครับนะไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับนี่เป็นบริเวณด้านล่างนะครับหลังจากเมื่อกี้ที่ผม พาพี่น้องขึ้นไปชมบริเวณด้านบนแล้ว นะครับ ผมก็จะพา พี่น้องนะครับเดินชมบริเวณ ด้านล่างของ วัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้นะครับพี่น้องครับเบื้องความสวยงามของวัดใหญ่แห่งนี้นะครับ แล้วก็เป็นซากเจดีย์เก่านะครับแต่ก็ยังความอุดมสมบูรณ์ไว้อยู่นะครับพี่น้อง นะ พลังนักท่องเที่ยวก็ มาเที่ยวหลายอยู่นะครับพี่น้อง นี่ก็คือความสวยงามนะครับของ เมืองเก่านะครับวัดเก่า ตั้งแต่สมัย อยุธยาพุ่นนะครับ ซึ่งกรมศิลปากรก็ได้เขาทำการบูรณะซ่อมแซมนะครับ เก็บไว้ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ ศึกษาได้รับชมต่อไปนะครับพี่น้องครับ นะ นี่นะครับ เป็นเมืองเก่าเบิดนะครับพี่น้องครับนะ พระพุทธรูปก็อาจจะมีการ ปรุงแต่งปรับแต่งขึ้นมาตาม อายุตามสมัยตามกาลเวลานะครับพี่น้อง นะ แต่ก็ยังความ คงความเป็น เมืองเก่า อยุธยาไว้อยู่นะครับ ตามแบบแผนที่เพิ่นสันนิษฐาน ไว้นะครับนะมีภาพจำลอง ให้ ได้รับชมกัน นะ ถือว่า สวยนะครับสวยสวย นะครับพี่น้องมีโอกาสมีวันหยุดกะ มา เที่ยวมาชมได้นะครับ เป็นของดี เมืองไทยเป็นอันซีนของเมืองไทยอีก แห่งหนึ่งก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ ไปครับ ผมจะพาพี่น้องเดินชมรอบๆก่อนจะ ออกไปนะครับ ก่อนจะออกไป ผมจะพาพี่น้องเดินชมไปเรื่อยๆ อันนี้มัน ผมเข้าใจว่ามันบ่ได้แบบเอียงนะครับ มันมันตั้งเป็นทรงนี้หรือเปล่านะครับ พี่น้องครับ เนี่ย เจดีย์ที่มัน เอียงๆจั่งซี้ คือสมัยก่อนอาจจะบ่ทันแบบ มีสถาปนิกบ่ทันได้มีวิศวกร คุมงานที่แบบ ทันสมัยคือคุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ องค์เจดีย์อาจจะเอียงจะ บิดจะเบี้ยวไปแหน่อาจจะบ่ตรงนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับร่มรื่นดีนะครับข้างล่าง เอาไปครับพี่น้องครับ นี่แหละที่ที่ผมถ่ายลงมาให้พี่น้องเบิ่งจากข้างบนนะครับ ก็จะเป็นซาก อิฐนะครับ ม่อน ซากอิฐม่อนซากอิฐเก่านะครับ เป็นฐาน เป็นฐานเก่าของเจดีย์นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ผมขึ้นไปข้างบนบนนะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องขึ้นไปชม อ่ะไปครับพี่น้องครับ เดินชมไปเรื่อยๆ มงคลสิบแปดนะครับ มงคลสามสิบแปดครับพี่น้อง ฝั่งนี้น่าจะเป็นแบบกุฏิทางเจ้าวาดทางพระนะครับมีพระอยู่นะครับบ่แม่นบ่มีพระอยู่เด้พี่น้องครับ หาไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งพระนอนนะครับพระนอน ไปครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปชมพระนอนนะครับก่อนจะย่างออก ไปข้างนอกนะครับ
私日本は一回はちがつ行った時、早めにバス
อ่า ครับนี่เป็นบริเวณ อ่า พระนอนนะครับพี่น้องครับน่าจะเป็นพระอุโบสถเก่านะครับ อยู่บริเวณวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ไปครับพี่น้องครับ
อยู่ข้างในอ่ะจะได้ถ่ายจากตรงนี้ไปเห็นไง เออ ก็เลยมาอยู่ข้างนอกให้ไง โอเคโอเค ไปเองที่ก่อน
What?
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ พี่น้องว่าบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวสิพาพี่น้องไป อ่าเที่ยวสถานที่ใดไปชมสถานที่ใดนะครับ ติดตามกันไปครับนะก่อนที่จากกันก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์นะครับให้กับ บ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ